สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะเป็นรายการ ศึกษาพระเครื่องสมเด็จวัดระฆัง เราจะมาดูสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงของลุงพุทธ เป็นที่ กล่าวขานในตำนานสมเด็จลุงพุทธ สมเด็จลุงพุทธ เพื่อมาดูพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง จะ พิมพ์ ช่วงนี้จะมีโยนะ พิมพ์จะโยโค้งมาเหมือนกอไก่นะ พิมพ์จะโย และจะเห็นกรอบแม่พิมพ์ตรงเนี้ยจะมีกรอบแม่พิมพ์ให้เห็นเดี๋ยวจะส่องให้ดูชัดๆมีกรอบแม่พิมพ์ พิมพ์ที่เขาเรียกว่าลุงพุทธเนี่ยคือ หน้าพระพักตร์จะเหมือนกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด คางจะแหลมๆจะไม่เหมือนผลมะตูม จะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย เกศทะลุซุ้ม หน้าอกจะเป็นร่องให้เห็นหน้าอก ซอกแขนซ้ายจะสูงฝ่าซอกแขน ขวาแขนข้างขวาจะวงโค้งกว้างแล้วซอกแขนซ้ายนี่จะวงโค้งแคบแต่ลึก เป็นแหลมลึกขึ้นมาเหมือนจะมีเส้นสังคติพาดลงที่ มุมซ้าย และจะมีเส้นหน้าอกนี่จะเป็นร่องเส้นเหมือนกับเส้นสังคติสองเส้นนะเป็นร่องให้เห็นเลยตรงหน้าอก องค์ลุงพุทธ แขนองค์ลุงพุทธนี่จะทิ้งดิ่งนะเพื่อนๆดูทั้งแขนซ้ายแขนขวา แขนขวานี่จะทิ้งดิ่งลงมาจะสอบเข้านิดหนึ่ง แล้วจะมีข้อศอกหักข้อศอกมีชายจีวรให้เห็น มาประสานมือประสานแล้วก็ โค้งมามีข้อศอก จะทิ้งดิ่งเอ็นเอ็นไปทางออกมาทางด้านฝาองค์พระนะจะ แขนด้านฝานี่จะเอ็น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 ออกนิดหนึ่งแล้วก็โค้งเข้า แขนซ้ายนี่ ลักษณะแขนซ้ายนี่จะทิ้งดิ่งโค้งเข้านิดหนึ่งนะ เพื่อนสังเกตดู เข่าซ้ายนี่จะ เดี๋ยวเข่าซ้ายนี่จะสูงกว่าเข่าด้านขวาสังเกตดูนะเพื่อนแล้วจะมีปลายเท้าอยู่ตรงนี้ให้เห็น ปลายเท้าเข่าซ้ายสูงฐานเขียงก็ โค้งนะฐานเขียงจะโค้งเส้นผ้าทิพย์ ตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นลุงพุทธไม่เห็น เขียงหมอนก็จะลักษณะอย่างเงี้ยเขียงฐานสิงฐานสิงฐานสิงจะลักษณะมีหัวฐาน เหมือนกันหัวม้าก้านกล้วยนะ เป็นคมๆออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฐาน ออกมาเหมือนกันเป็นฐานเหมือน ฐานขวานนะเหมือนหัวขวานนะ แต่เส้นผ้าทิพย์จะไม่ค่อยเห็นเส้นผ้าทิพย์ที่วิ่งวิ่งมาเนี่ยองค์ลุงพุดจะไม่ค่อยเห็น ฐานชั้นล่างฐานหมอนนี่จะเฉียงฝั่งนี้จะเฉียง เฉียง 45 องศาเลยแล้วจะวิ่งตรงฐานนี้จะไม่ค่อยเฉียงเท่าไหร่จะ เฉียงนิดๆฝั่งนี้จะเฉียงนิดๆฝั่งนี้จะเฉียงมากกว่าเฉียงออก บางองค์ก็จะเห็นเป็นร่องนะสันเป็นร่องให้เห็น พิมพ์ทรงของลุงพุด นะเพื่อนสังเกตดูว่า ถ้าอกเนี่ยจะเป็นร่อง จะมีอกเป็นร่องให้เห็นพระเกศหน้าตาจะเป็นเหมือนกับข้าวหลามตัดสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดจะไม่กลมเป็นผลมะนาวหรือผลมะตูมเหมือนอย่างพิมพ์อื่นเหมือนกับแบบพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มองค์นี้เกศทะลุซุ้มเดี๋ยวจะเอากล้องส่องให้ดู ชัดๆเรามาดูกัน ดูเนื้อ หน้าพระพักตร์จะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเพื่อนสังเกตดูหน้าพระพักตร์ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ส่องให้ดูชัดๆดูเนื้อ เกศทะลุซุ้ม เนี่ยข้างบนนี่เราจะเห็นกรอบแม่พิมพ์มาอย่างเงี้ยเนี่ยจะเห็นกรอบแม่พิมพ์ชัดเจน จะมีกรอบแม่พิมพ์ชัดเจนกรอบแม่พิมพ์จะวิ่งลงมาชนตรงมุมตรงช่วงแขนพอดีแขนซ้ายองค์พระช่วงกลางแขนซ้ายองค์พระกรอบแม่พิมพ์ เพื่อนๆเห็นนะกรอบแม่พิมพ์ที่วิ่งให้เห็นเนี่ยกรอบแม่พิมพ์เนี่ย จะมีกรอบแม่พิมพ์วิ่งให้เห็นเนี่ยข้างบนเนี่ยวิ่งมาเนี่ย องค์นี้จะตัดข้างนอกนิดนึงกรอบแม่พิมพ์ ชัดเจน องค์ลุงพุดมีกรอบแม่พิมพ์ให้เห็นชัดเจน ดูเนื้อลุงพุด ส่องเนื้อใกล้ๆดูเนื้อหนึบนุ่ม เป็นพระที่ลงลักไว้ ลักเปิดเป็นบางส่วนให้เห็น เนี่ยหน้าอกจะมีเป็นร่องให้เห็นนะเพื่อนดูนะหน้าอกจะมีเป็นร่อง หน้าอกจะเป็นร่อง นั่งบนฐานสามชั้น ดูฐานหมอนชัดๆดูฐานหมอนให้ดูเนื้อนะเนื้อลุง เนื้อสมเด็จวัดระฆังให้เพื่อนดูเนื้อสมเด็จวัดระฆัง เนื้อจัดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเนื้อจัดนะเห็นเม็ดซุ้มกอเงี้ย จะมีให้เห็นเม็ดแดงๆ แต่เนื้อที่เปิดจะเห็นเนื้อวัดระฆังนะให้เพื่อนดูเนื้อวัดระฆัง ให้ดูเนื้อชัดๆ พระพักตร์จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เกศทะลุซุ้ม เนี่ยจะเห็นฝั่งขวาก็จะเห็นกรอบแม่พิมพ์ชัดเจน มีกรอบแม่พิมพ์วิ่ง ดูเนื้อวัดระฆังฮะเพื่อนจำเนื้อวัดระฆังไว้ดูเนื้อจะหนึบนุ่มฮะ เนื้อวัดระฆัง ให้ดูเนื้อชัดๆ ดูหัวเข่า ดู เพื่อนดูที่หัวเข่าเข่าซ้ายนะจะเห็นปลายนิ้วให้เห็นปลายเท้าข้างซ้ายจะซ้อนออกอยู่ข้างล่างเข่าจะทับ เพื่อนสังเกตดูนะตรงนี้สังเกตดู จะมี เข่าจะทับ เท้าฝั่งซ้ายให้เห็น ชัดเจนชัดเจน เนี่ย ให้ดูเนื้อนะเนื้อจะหนึบนุ่มเนื้อดูเนื้อที่เปิดนะลักเปิดก็จะเห็นเนื้อ ลักเก่านี้จะหลุดเป็นแผ่นนะเพื่อนจะหลุดเป็นแผ่นให้เห็นเลย แข็งแล้วหลุดเป็นแผ่น พระที่ได้อายุก็จะดันลักหลุดออกเป็นแผ่น เนื้อ พอเนื้อเปิดออกมาแล้วเราก็จะเห็นเนื้อวัดระฆังจะออกขาวอมเหลืองนะ เนื้อขาวอมเหลืองสวยงาม ทีนี้มาดูข้างหลังข้างหลังนี่ลักยังเหลือเยอะอะลักยัง เหลือเยอะข้างหลังเนี่ยลักเต็มเลยข้างหลัง ยัง ลักยังไม่เปิด จะดูเนื้อได้หน่อย จะให้ดูเนื้อวัดระฆัง เนื้อหลัง ดูเนื้อที่เปิด นะ เนื้อมันหนึบ เนื้อหนึบมันหนึบนุ่ม เนี่ยดูเนื้อ เนี่ยดูข้างตัดข้างเพื่อนดูข้าง นะจะมีรอยขยื่นของมวลสารที่ตัด จะมีเม็ดสีขาวให้เห็น สองข้าง สมเด็จวัดระฆังเขาเน้นส่วนใหญ่เขาจะต้องมีกรอบแม่พิมพ์จะเห็นกรอบแม่พิมพ์ชัดเจน เพื่อนเห็นไหมกรอบแม่พิมพ์ ให้ดูเนื้อชัดๆเนื้อวัดระฆัง กรอบแม่พิมพ์ชัดเจน เนี่ยวัดระฆังจะเห็นกรอบแม่พิมพ์ เกศทะลุซุ้ม เห็นเม็ดมวลสารเม็ดซุ้มกอที่ นะ เม็ดสุมกอที่สมเด็จโตเอามาผสม นี่แหละองค์ลุงพุดชัดเจนเพื่อนๆจำพิมพ์ทรงไว้เพื่อน เป็นเนื้อที่ หนึบ นุ่ม ให้ดูเนื้อ สมเด็จวัดระฆังองค์ลุงพุดเขาเรียกเป็นองค์ที่มีชื่อเสียงในตำนาน โอเคครับสุดท้ายขอให้เพื่อนๆโชคดีได้พระแท้ๆขึ้นคอ ขอให้โชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ